สวัสดีครับปฐมพงษ์จันทิมานะครับผมหรือพี่เคนนะครับผมวันนี้ได้รับหน้าที่มาเป็นพิธีกรนะครับกับรายการ Journey ที่รังสิตนะครับตอนนี้เรามีนัดกับคณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬานะครับผมและตอนนี้พี่อยู่ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วก็ฉากด้านหลังเนาะตึกสวยๆนะครับอาคาร 14นะครับหรืออาคารนันทนาการนะครับที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆของมหาลัยรังสิตนะครับผมแล้วก็วันนี้ที่เรามาที่นี่เนาะไม่ได้มาดูแค่นี้นะครับผมวันนี้คณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬาเนี่ยครับเขามีการจัดการเรียนการสอนนอกสถานที่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะว่าเขามีการจัดการเรียนการสอนนอกสถานที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เดือนนะคะ ราตรีเตชะอยู่สุขเจริญค่ะ ตอนนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มคลินิกและชุมชนค่ะ เป็นอาจารย์อยู่คณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬาค่ะ
อาจารย์กำลังสอนอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้นะคะกำลังพาน้องๆนักศึกษามาฝึกการยืดกล้ามเนื้อค่ะอยู่ข้างสนามเลยนะคะ
อืม อ่า
ซึ่งเทคนิคเหล่านี้จริงๆน้องๆได้เรียนในห้องเรียนแล้วแต่ว่าเราอยากให้เขาได้ประสบการณ์ตรง
อืม
ก็พามาสัมผัสจริงๆเลยค่ะ
อืม อืมถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนอาจารย์เนาะทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะสอนนะคะวิธีการฝึกการยืดกล้ามเนื้อนะคะ เป็นต้นขาทางด้านหลังนะคะ หรือที่เรียกว่ากล้ามเนื้อกลุ่มของแฮมสตริงนะคะ ก็วิธีการนะคะก็คือยกขานะคะ ข้างที่เราต้องการยืดนะคะขึ้นนะคะ มือข้างหนึ่งนะคะ fix ที่บริเวณสะโพกนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆดันขาไปนะคะ จน นักกายภาพบำบัดนะคะ เริ่มรู้สึกว่าตึงแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือต้องถาม subject ด้วยเนาะว่าตอนนี้รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงคะ ตึงๆแล้วเนาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ค้างไว้นะคะ นับ1ถึง15 วินาทีนะคะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 13 14 15เมื่อครบแล้วก็เอาลงนะคะ
อืม
แล้วก็ให้ทำแบบนี้นะคะ 3 ครั้งติดต่อกันค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
อืม อาจารย์ครับแล้วก็น้องๆปีไหนครับที่เขาจะได้เรียนแบบนี้
ส่วนใหญ่นะคะ ทักษะเหล่านี้ก็จะเริ่มเรียนตั้งแต่ปี 2 แล้วค่ะ
อาจารย์ครับแล้วทำไมถึงต้องเรียนวิชานี้ครับหรือเรียนยืดกล้ามเนื้อครับอาจารย์
จริงๆแล้วประโยชน์ของการยืดกล้ามเนื้อค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของนักกีฬานะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนเล่นหรือว่าหลังเล่นนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นจากการเล่นกีฬาด้วยค่ะ
ประโยชน์ก็คือช่วยป้องกันการบาดเจ็บนะครับเนาะขณะเล่นกีฬานะครับผม
ใช่ บางครั้งจริงๆนักกีฬาหลายๆคนนะคะ เห็นว่ามีการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็จริงเนี่ย
อืม
แต่ก็ยังเกิดการบาดเจ็บอยู่ ดังนั้นจึงเป็นบทบาทสำคัญเลยค่ะของนักกายภาพบำบัดที่จะต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องนะคะ
อืมให้งั้นเดี๋ยวอาจารย์ลองให้น้องๆลองทำดูไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนท่าดีไหมคะ
อ่า ได้ครับ
เดี๋ยวให้ subject ของเรานอนคว่ำก่อนนะคะ
อ่า เดี๋ยวตอนนี้นะครับน้องๆเขากำลังจะยืดกล้ามเนื้อนะครับผมก็ เดี๋ยวน้องๆเขาจะลองทำเลยนะครับผม
เลยค่ะ
อืมอาจารย์ครับแล้วก็ปกติเนี่ยน้องๆเขาจะต้องลงพื้นที่จริงแบบนี้ตลอดเลยไหมครับเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะในวิชาของสปอร์ตนะคะเราก็จะมีกิจกรรมให้กับนักศึกษาได้มาออกพื้นที่จริงๆไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันของกีฬามหาวิทยาลัยหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มหาวิทยาลัยอะค่ะมีจัดงานกีฬาต่างๆนะคะน้องๆก็จะได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการจัดกิจกรรมเหล่านั้นค่ะเรียกง่ายๆว่าเป็นนักกายภาพบำบัดตัวน้อยๆข้างสนามนะคะ
อืม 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 อื ม
ตอนนี้นะคะน้องก็กำลังทำการยืดกล้ามเนื้อนะคะกลุ่มที่เรียกว่า quadriceps muscle
อืม
นะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะเวลาที่ยืดเนี่ยก็จะยืด ต้นขาทางด้านหน้านะคะทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะค้างไว้
อืม
15 วินาทีนะคะ
อืม
แบบนี้
อาจารย์ครับถ้างั้นถ้าสมมติว่าถ้าน้องๆเรียนจบไปเนี่ยครับน้องๆจะทำอะไรได้บ้างครับผม
ค่ะ โอ้แน่นอนค่ะจริงๆกายภาพบำบัดงานอาชีพค่อนข้างหลากหลายนะคะส่วนหนึ่งที่เราเห็นอยู่หน้างานตรงนี้ก็คือเป็นนักกายภาพบำบัดประจำทีมกีฬา
อืม อืม
นะคะนอกจากนี้กายภาพบำบัดเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำงานตามโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐบาลเอกชนนะคะรวมถึงโรงพยาบาลชุมชนด้วยค่ะ
อืม อื มครับผมก็ถ้าหากว่าน้องๆสนใจข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ติดตามได้ที่เพจของคณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬาได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
อืม ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปอีกสถานีหนึ่งนะครับที่คณะกายภาพบำบัดได้จัดการเรียนการสอนนะครับผมอีกสถานีนี้นะครับเขาทำอะไรกันเนาะตามมาทางนี้เลยนะครับ อาจารย์ครับขออนุญาตนะครับอาจารย์ขอรบกวนนิดนึง
สวัสดีครับผมอาจารย์ชัยรัตน์เผยลิขิตนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์กีฬาครับ
อาจารย์ครับว่าตอนนี้อาจารย์กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ก็เป็นการสอนติดตัวล็อกข้อเท้าแล้วก็ล็อกเข่าอย่างเงี้ยครับ
แล้วอาจารย์พอจะบอกหน่อยได้ไหมครับว่าประโยชน์ของการพันข้อเท้าหรือพันล็อกข้อเท้าเนี่ยครับมันมีประโยชน์อะไรบ้าง
ครับจริงๆต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าจริงๆการล็อกอะครับโครงสร้างต่างๆของร่างกายเนี่ยที่เราใช้เนี่ยจะเป็นตัวเทปที่ลักษณะเป็นเทปขาวก็คือล็อกให้เป็นจำกัดการเคลื่อนไหวเลยนะครับก็คือเราจำกัดเพื่ออะไรเราต้องแบ่งการบาดเจ็บเป็น2แบบก่อนครับแบบแรกเนี่ยเป็นแบบที่ มีการบาดเจ็บมานานแล้วนะครับหรือว่าเคยมี เจ็บซ้ำๆหลายๆรอบจนเขารู้ตัวนักกีฬาเนี่ยรู้สึกว่าตัวข้อต่อเนี่ยมันหลวมมันไม่แน่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็จะมาติดเพื่อให้มันกระชับขึ้นให้เขามั่นใจเวลาที่เขาเล่นหรือวิ่งเรารู้สึกว่ามัน firm อย่างเงี้ยครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์ลอง สอนน้องๆนักศึกษาแล้วก็ให้น้องๆนักศึกษาทำให้ดูเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค
โอเคครับ ข้างไหนนะ ข้างซ้ายซ้ายถูกเนาะโอเค อันนี้เดี๋ยวใครจะมาติดให้พี่หน่อยครับเทปนี้
น้องๆนักศึกษาคนไหนครับจะมาติด ทางนี้เลยครับ
จำได้ไหมอันนี้เราที่เราเคยสอนไปเนาะก็คืออันนี้เขามีแค่ข้อเท้าหลวมเนาะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะติดอะไรก่อน
ครับผมก็ตอนนี้นะครับอาจารย์ก็กำลังสอนน้องนักศึกษานะครับในการติด
เป็นเอ็นคอก่อนใช่ไหมอาจจะเป็นบนเป็นล่างแล้วก็
เทปนะครับหรือว่าพันข้อเท้านะครับผม
อุ้มเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ จริงๆหลักการพันเทปอะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่แรงในการดึงครับว่าเรา ให้แรงดึงที่จะจำกัดข้อต่อได้ถูกต้องหรือไม่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือติดไปแล้วเนี่ย ต้องให้นักกีฬาเนี่ยลองขยับหรือลองเคลื่อนไหวดูว่าเขาขยับได้อยู่หรือเปล่าแล้วมันถนัดไหมถ้าต้องเล่นแบบนี้นะครับ โอเค
อาจารย์พอจะบอกได้ไหมครับว่า น้องๆปีไหนครับเขาถึงจะได้เรียนแบบนี้
จริงๆเรื่องการติดเทปในการล็อกข้อต่อต่างๆครับพอปี2นะครับในเทอม1เลยเนี่ยน้องๆจะเริ่มได้เรียนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเทปแต่ละชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทปขาวตัวเคเทปหรือตัวคาดแดงเองก็ตามครับ
แสดงว่าน้องๆที่อยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นน้องๆปี2หมดเลยใช่ไหมครับ มีน้องๆปี1ด้วย สุดท้ายนะครับอยากจะให้อาจารย์เนาะเชิญชวนน้องๆมาเรียนที่คณะกายภาพบำบัด
ก็จริงๆก็ต้องบอกนะครับว่าน้องๆไหนสนใจนะครับงานทางด้านนี้นะครับอันนี้เพียงเป็นแค่หน้างานอย่างหนึ่งเนาะอยากใครสนใจเรื่องของการดูแลคนต่างๆเกี่ยวกับการรักษาโดยการออกกำลังกายนะครับการรักษาโดยการให้เครื่องมือทางการไฟฟ้าต่างๆเนี่ยครับก็ถ้าสนใจก็เชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับเข้ามาเรียนแล้วก็มาเจอกันนะครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่สถานีที่3นะครับว่าเขาจะทำอะไรกันเนาะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออาจารย์ธันวรัตน์นะคะชื่ออาจารย์ตองค่ะเป็นอาจารย์ที่ดูแลเกี่ยวกับ ระบบกระดูกกล้ามเนื้อค่ะแล้วก็ทางทีมกีฬานะคะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับพอจะบอกหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้อาจารย์กำลังทำอะไรกันอยู่
อ๋อตอนนี้นะคะพี่กำลังพานักศึกษามาเรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาฟื้นฟูนักกีฬาหลังจากการแข่งขันนะคะโดยใช้เครื่องอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือนะคะโดยเราจะใช้เครื่องด้านหลังเนี่ยค่ะชื่อว่าเครื่องอัลตราซาวด์
ทางนี้นะครับอันนี้เลยนะครับเรียกว่าเครื่องอัลตราซาวด์เนาะอาจารย์เครื่องนี้มันแพงไหมอ่ะ
โอ้ก็เป็นแสนนะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องแบบสามารถพกพามาได้
โอ้ อาจารย์พอจะบอกหน่อยได้ไหมครับว่าน้องๆปีไหนครับเขาถึงจะได้เรียนแบบนี้กัน
ที่จะได้เรียนตัวนี้คือนักศึกษาปี2นะคะแต่จริงๆปี1ก็สามารถตามงานมาได้นะคะเขาจะเริ่มเรียนแล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์พวกนี้ตัวนี้มันจะช่วยเขาเรียกอะไรกระตุ้นเกี่ยวกับการรักษานะคะให้การอักเสบเนี่ยลดลง
อืม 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 อืม
เร็วนะคะเขาก็จะได้กลับไปฝึกซ้อมแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มี สมรรถนะในการเล่นได้เร็วขึ้นค่ะก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะแต่จริงๆอ่ะเรามีอุปกรณ์มากกว่านี้นะคะแต่ว่าจะต้องไปทางที่คลินิกอะไรแบบนี้มากกว่าอันนี้ก็จะลง
อืม อืม อืม
field
ลง field หมายถึงมาทำกายภาพบำบัดข้างสนามใช่ไหมครับ
ข้างสนามใช่ค่ะ
อาจารย์แล้วส่วนใหญ่แล้วนักกีฬาเนี่ยเขาบาดเจ็บกันตรงไหนบ้างครับที่มาหาเรา
อ่ะอันนี้เราต้องดูแต่ละประเภทอันนี้เป็นนักฟุตบอลอันนี้กองอันนี้ของนัด ตำแหน่งอะไรนะ
อืม
กองหน้าแล้วของ แบ็คขวาพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจ็บพวกข้อเท้าพวกเข่าพวกอะไรเงี้ยเป็นหลักแต่ในขนาดนี้ค่ะ
อืม อืม
goalkeeper ของเราประตูของเราจะเป็นที่ข้อมือจะมาที่ข้อมืออันนี้เป็นอะไรนะตี้
อืม
เจ็บนิ้วครับผม
เจ็บนิ้วนิ้วซ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมารักษา
อืม อืม
จริงๆพวกนี้เขาเป็นนักกีฬาแล้วก็เป็น นักกีฬาทุนของมอด้วย
อืมเดี๋ยวให้อาจารย์เนาะเชิญชวนน้องๆหน่อยอาจารย์ครับ
ก็ อยากให้ทุกคนนะคะลองเข้าถ้าสนใจลองเข้ามาดูลองเข้ามาทำ Open House หรือดูจากคลิปนี้นะคะก็พี่หวังว่าทุกคนจะ มีแรงบันดาลใจนะคะเกี่ยวกับวิชาชีพของกายภาพบำบัดงานของเรามีหลากหลายนะคะไม่ใช่ทางสปอร์ตอย่างเดียวมีทั้งความงามโรงพยาบาลคุณเปิดคลินิกเองก็ได้นะคะมี และสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าที่นี่จะเปิดจะได้มีโอกาสนะคะได้ต้อนรับว่าที่นักกายภาพบำบัดอีกหลายๆคนค่ะ
วันนี้เนาะเราได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งเนาะของนักกายภาพบำบัดเนาะนอกจากจะเป็นนักกายภาพบำบัดทางการกีฬาเนาะในสถาบันเสริมความงามนะครับก็ หรือว่านักกายภาพบำบัดที่ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลครับแต่ที่แน่ๆเนาะกว่าจะไปเป็นนักกายภาพบำบัดได้เนาะน้องๆศึกษาก็เขาก็จะมาแบบเรียนปฏิบัติการในสถานที่จริงแบบนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย